รู้
เหี้ยตอนเนี้ย เหี้ยนะ
ไอ้เหี้ยก็ตกใจหมดมาเย็ดแม่
เรียบร้อย
ไอ้แม่เย็ด นี่ตกใจตกใจแค่ได้สันนึกว่าผี อากะผีดีหว่าดูนะผีนะ
โอ้โหหมู หมู อ้าวลงลงอ่ะปั่น
เอาลงลงก็ขึ้นเอาลงก็ขึ้นเอาลงก็ขึ้น
เออแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละเฮ้ย เฮียตัวเตี้ยลืมไป
หายตัว
หายตัว หายตัว ไอ้มันไม่เอาอ่ะ
ไม่เห็นเนี่ยตาบอด ไอ้บอดเอ้ย เอ๊ะ ทำไมมันเงียบแปลกๆอย่าบอกนะว่า
ไม่หรอกไม่หรอก Why you you do that?
นี่ไงไปค้าระเบิดมาไง ว้าย
Why? เฮ้ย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 ้
โอ ย เจ็บแม่เฮียนี่
ไอ้บ้าเอ้ย มันโห
อ่ะอ่ะยังไงอ่ะยังไงอ่ะยังไงอ่ะ
โว้ย
ไม่ได้หรอกเออ
ใส่โห้งเลย อ้าว ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
โอ้ย ควายฮุกอยู่ตรงนี้เลยเหรอ อันนี้ฮุกอยู่นี่เลยเหรอ มันอยู่เอ้ยมันมีล็อกหน้าต่างมีล็อกหน้าต่าง เฮ้ยเหี้ยตกใจตกใจหนู อ้าวมันเจ็บแล้วมันมันปั่นต่อ เอ้า
ไม่รู้
เอ้าอะไรอ่ะ
ทำไปทำไมทำไปทำเพื่ออะไร
เดี๋ยวเอ้าแล้วทำไมเห็นมันมันปั่นอยู่อ่ะ
ไหนใคร
นู่นไง มันปั่นอยู่นะเอ้า
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้เอาเฮียละเฮียละเฮียละ
เอ้า เฮ้ย
เฮ้ย
It's a magic
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ
อ้าวแล้วลมแล้วก็ปั่นต่อ what the fuck ไอ้เหี้ยนี้กูต้องกูต้องเดินไปดูเลยเหี้ย
What the fuck bro?
คืออะไรอ่ะ แล้วถ้า เราแล้วถ้าเราปั่นให้มันเสร็จอ่ะ
What the hell?
เอ้า
ไอ้เหี้ยนี่โปรปะเนี่ย
เอาเราลองลองปั่นให้มันเสร็จดิอ่ะ
เออถ้าปั่นเสร็จมันอาจจะล้มก็ได้ลองดูก็ได้
เออเราปั่นเสร็จดิ เพื่อหาวิธีช่วยเหลือมึงเองเพื่อนไม่เป็นไร อะไรมันก็ระเบิดอย่างงี้ไปเรื่อยดิ
อ๋อมันมาเพื่อ มันมาเพื่อไอ้นี่มาเพื่อแกล้ง
มาแกล้งหรือโปรเนี่ยอ่ะเราจะลองปั่นให้เสร็จเลยกัน ได้เวลาแล้วกูเจอเรื่องอภินิหาร <laughs> มันล้มอยู่แต่มันมันไม่ล้มอ่ะมันฮึดสู้ <laughs> ไอ้ทีนี้ฮึดสู้ กลัวไม่เสร็จสักทีแล้วจริงวันเนี้ย อ้าว
อ่าเรียบร้อย
อ้าวเราชุดด้วย อ้าวโอเคหลุดแล้ว มัน
มันออกเกมไปแล้ว
มันไปนู่นแล้วอ่ะ เอ้า
เอ้าไปไปไหนเลย กูเออแดกเลย
กูไม่รู้จะพูดยังไงดีกับเรื่องนี้นะครับทุกคน
เออไม่รู้จะพูดยังไง
A few moments later.
อ๋อโอเคกูรู้แล้วใคร
เป้งเป้งว่ะ
อ้าว
ไม่ไง
มันปองแปงมันปองแปงไกลจังอะไอ้เหี้ยปองแปงแต่หน้าปากซอย ผมเห็นคุณหรอก
ก็ตอนนี้เข้ามาในหมู่บ้านแล้ว
โอ้ค่อนข้างแบบ เอาเห็นด้วยเหรอพี่พี่เห็นด้วยเหรอคะ ไม่หนึ่งมึงได้ไหมหมาไปละ แน่จริงก็จับฉันสิ
มันเอาไอ้นี่มาแน่เลยที่ว่าตีกระดิ่งไวอ่ะ
ก็ไม่ไหวเท่าไหร่นะ
เอ้ยหมายถึงว่าหมายถึงว่าตอนเผยตัว
เอา
เผยตัวเร็ว
เอาเอาเอา
เฮ้ย เย็นแม่ม
เอากูเนียนขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> กูบอกแล้วเหี้ยชุดนาตาชาเนียนเสมอชุดเนี้ย อ้าเหี้ย มึงไปลอกอะไรชอบไปอย่างงี้เอ้ยไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
มาได้มาได้มาได้
โอ้โน เชี่ยเฮ้ย เอ้า
ลูกบิวก่อกวนไหนใช่ลูกบิวอะ
เอาได้ได้ดีได้ดีเฮียกูอึ ในจีก็มาสิ เฮ้ย
ไม่น่าเหมือนหมา เอ๊ะ
ฮ่าฮ่า ไม่กูหรอก
มึงเป็นคนจริงอ่ะ
ท่านแม่
โอ๊ย โอ๊ยเฮ้ย
นี่มันกาจะไม่ให้กูแล้วใช่ไหม
โลกเฮียอะไรเนี่ยจะกี้สัตว์ไม่ยิบไม่ อ้าวติดติดติด
แค่คลิปอะไร
อะไรนะอม
แค่คลิปอะไร
เดบายอยู่อัดคลิปอยู่เดบาย เฮ้ย
งานก็ทำงานอย่างเดียว
เฮ้ย อะติดจุดติแล้วหนาเนี่ยโอ๊ย เอ้ย ว้ายเอ้า มึงก็โง่กูก็โง่เอาโง่พอกันแล้วกูกูมึงเนี่ย หวายแม่แกบุญมกอย่างไกลเลย
เอาว่ะเขาใช้กล่องว่ะคุณวิว
ไม่เอา ไอ้เหี้ยแกผ่านไม้หมดเลยแกไม่ได้ที่ตีด้วยซ้ำบ้านใหญ่บ้านใหญ่กำลังมาบ้านใหญ่
ไม่นะ กำลังไปกำลังไป
แกได้จะไม่ตีได้ซ้ำอ่ะแกได้ที่จะผ่านไม้อ่ะไอ้เหี้ยมึงเล่นกับ
โดนมันไม่
ยังไม่เหี้ยนี่เล่นกับความรู้สึกกู <laughs> เล่นกับหัวใจ <laughs> เล่นกับความหวาดระแวง สร้างระเบิดกด E โอเค คลิกขวาเพื่อโยนระเบิด อย่ากด อาร์ เด็ดขาด เอ๊ะ ทำไมฉันรู้สึกแปลกๆหวายแม่สวัสดีจ้ะ ไม่ได้หรอก เอาดิ เอาดิอยากอีโก้อ่ะอยากอีโก้ไล่อีโก้ไล่เคลียร์ไม้เหรอได้ดิ โอ้ยมันก็ยังได้เนาะ เฮ้ยมันมีมันมีอะไรปะวะ ทำไมแกไล่แค่แค่ไล่เคลียร์ไม้แล้วแกก็ไปอ่ะ
นี่มันกะแบบว่าไม่ให้เราแบบใช้ไม้ไง
เออท้ายเกมมี
เออใช้แล้วแต่ว่าช่วงท้ายอ่ะ
ท้ายเกมมีปะวะมีไอ้นั่นอ่ะไอ โนวันปะวะ
หรือว่า มันไม่ได้อ่านว่า Woman Slaughter อ่านว่า Woman Laughter ก็คือผู้หญิงขำ
ไม่ใช่ Woman Slaughter Slaughter อะแปลว่าแบบนักฆ่าแบบว่าการฆ่าอะไรประมาณเนี้ยการล้างบางอะไรประมาณเนี้ย
<laughs>
ภาษาอังกฤษดี
นี่ไงผู้หญิงขำผู้หญิงขำดีกว่า
ว้ายกูจะขำจริงแล้วเนี่ย อย่ายุ่งกับกู เอ้ามานี่กูไปนู่น ปึ๊บ หายตัว
ไม่มีใครก็อ๋อ
ไม่
กำลังจะพูดเลยตัดบทกูซะละ
ตูม
แบม
ฮ่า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  อันนี้อ่ะไม่ได้ไม่ได้มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เอ๊ะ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 กำลังกำลังเอ๊ะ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 
คิดว่าเก่งเหรอคิดว่าเก่งเหรอคิดว่าเก่งไหมวะเอ๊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 ะ
ไม่ อะไร ไอ้ไอ้ไอ้อะไรผักฟ้อง
ไอ้เหี้ยทำไมบ้านเล็กใช้ไปแล้วเออ
โอ้เจ็บอ๋อ
อืมอยากหาซีนให้เลยให้ซีนเลยกูหายตัว
นี่แน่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 
วาย เอ๊ะพี่พี่ไล่ไล่ไล่ใครไล่กูมันไล่กู
ไม่นะ
อ้าวเหี้ยไม่มีว้าย ให้ลบหลีกลบหลีกลบหลีกลบอ่ะเอาเอาเอาไว้ไว้ไว้ไม่โดนไว้ไว้ไว้ไม่โดนด่าไม่โดนด่าไม่โดนเลยนะนี่นะพับเลยนะพับเลยนะอุ้ยไม่นะเย่เราด่า
ไม่มีไม้ว่างั้น <laughs> อวดดีอวดดีอวดดีอีกแล้วอวดดีอีกแล้วไอ้คนนี้มันอวดดีเหลือเกิน
เอามาเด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  มาเดมาเดมาเดได้จริงก็มาเดมาเดก็มาเดมาเด
ไม่อะไม่อีไอ้มันเอาเอาดิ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 มาดิ
เอา ไปแล้วอ่ะ
เอามาดิมาดิมาดิ
ไปไปไปแล้วอ่ะ อะไรวะ
นี่
คือแกแกต้องการอะไรวะ
ไป กู กูไปตามกูไม่สนุก
ฮิวเลยแล้วกันเอออ่ะฮิวเออฮิว
อ่ะแล้วมันก็ถือไม้แล้วอื้อ อ่ะแล้วมันก็วิ่งมาหากูแล้วอื้อ
เฮ้ย
อ่ะกูโดนแล้วอื้อ
ตกใจ
อ่ะกูตายแน่อื้อ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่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 
อ้าวแล้วไม่เห็นกลัว
ไม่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 
ว้าย ยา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  อ้าวใช่ไหมอย่างงี้กูวิ่งฉีกดิ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยตัวนี้ไม่หมดแล้วตอนนี้ไม่หมดแล้วไม่เหลือแล้วไม่เหลือสักแผ่นเลย
มันเอ้ยมันมันตาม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 
ตามตามตามใครเฮ้ยไอ้ตัว
เดี๋ยวก่อน ตามตามแลเป็ดแหละ
มาดิมาดิมาดิ
แลเป็ด
มาดิมาดิ ไม่ดิมึงเออเอาไปอีกนิดนึง ตูมฮ่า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  อ้าวงงงงงงโง่แล้วมึงโง่แล้วอ่ะโง่แล้วไม่เห็นเก่งเลยไอ้กระจอกเอ้ยกูช่วยที ช่วยทีช่วยทีช่วยทีโอ้ไม้หมด map ไม้หมด
อยู่ไหนแล้วน่ะ
map map ไม่มีไม่มีไม่มีมี map มี map เอ๊ะ
อยู่ไหนวะหายไปแล้ววะ
เอ๊ะเอ๊ะไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกเอ๊ะหลบหลีกหลบหลีกอ่ะ
เอือ
ไว้ไว้สนิทดีเฮียไม่มีเฮียอะไรเลย
เอาเฟสแรกแล้ววะเอาเฟสแรกแล้ววะ
กูว่าได้เป็นเฟสสุดท้าย กูดูจากสภาพได้เป็นเฟสสุดท้าย มาไหม มาไหม
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
อย่านะ อ๋อโอเคเล็งที่นั่นอยู่ ถ้าถ้าถ้าเป็นโนวันจริงก็จะทิ้งทันทีนะ วักลี
เอ้ยทำไมฮิวไวจังวะไม่มีไม่มีเซตฮิวนะ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
โอ้โอ้โอ้
โอเคกูเข้าใจแล้วไปแล้วบาย
โอ้โห แหละ
บายบาย
บายบายกูไม่อยู่แล้วไปดีกว่า
กูรู้ไปกูว่าแล้วเหี้ยต้องเป็นโนวันกูคิดอะไรไม่เคยผิด
คนบ้า
ถ้าสมมติพี่พัน sub นี่พี่จะมีกำลังใจไหม
โอ้ยแค่ห้าร้อย sub ตอนนี้พี่ก็มีกำลังใจแล้ว
เนี่ยเนี่ยขอบคุณคนดูเลยตอนนี้พี่
ขอบคุณในคลิปนี้ด้วยเหรอ อ่ะไปกัน
บอกเลย
ก็เนี่ยก็อ่ะไหนๆกันแล้วเนาะก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ได้ห้าร้อยเนาะก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่ฝากติดตามรับชมกันนะครับก็ขอให้อยู่กันอย่างนี้ไปอีกนานๆเนาะก็จะพยายามสัญญาว่าจะมีคลิปดีๆออกมาให้เยอะได้เยอะที่สุดเนาะก็ ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่ก็ยินดีต้อนรับครับผมสำหรับวันนี้ก็ดีเอ่อต้องจากลากันไปก่อนบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายเอาไม่ใช่
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
โอ้ย มีแรงเว้ย อย่าจุกเว้ยเฮียไปไปไป
อะไร
โอ้
โอมกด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 
เออเนี่ยเนี่ยผมเอา ไฟฉายอันหนึ่ง
ก็ถืออยู่นะ ก็ถืออยู่
เอาตามเลือดเอาไฟฉายม่วงไง
ก็ถืออยู่
เออไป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 
เพื่อนมันชื่อว่าอะไรเคเย็น
เคเย็น
เคเย็นเย็นเหรอ
คาเย็นคาเย็นเห็น
เค เคเย็นเย็น เคเย็นเย็น
โอเคเย็นเย็นโอ้โห เหี้ยจัด
ควายเย็นเย็น
พี่ว่าอันนั้นมัน เป็นหลุมบ้านเล็กหรือว่า
อ่า the first หยอกหยอกไม่ใช่
หลุมเอ่ออาจจะเป็นหลุมก็ได้นะแต่ไม่เป็นไรว่าไม่รู้ไม่ไม่รู้ว่าหลุมอยู่ไหนก็ตามแต่แต่ว่าพี่สามารถรอดได้เกมนี้ถ้าพี่เป็นคนสุดท้ายอะต่อให้มันจะเป็นหลุมก็ตามแต่
ลี
เพราะพี่เก่งมากพี่คือ
ทำไมอะ
เอเลเว่น
เออ ไม่สนว่ากูจะรวย
พี่มี
พี่
พี่มี
กูรวยกูควรจะพอ
เอ้ยพี่ spoil เหรอ spoil หนังนะ
โอ้ยเยียนานขนาดนี้แล้วไม่ดูกันอีกเหรอเออก็น่าจะไม่ดูแหละ <laughs> บางคนอาจจะไม่ดู ปะ ขออนุญาตเปิดเผยตัวตน
หายตัว
ผู้นั้นคือ
พี่ป่ะเลย
คือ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 ใครวะ เฮ้ยเจอโท
ไอ้นี่ไง
เจอโทเทม
ว้าย
ใครอ่ะ
ว้าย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 
อ๋อโอเค
ว้าย
อ้าวโทเทมแดงไอ้โทเทมธรรมดานี่หว่าเฮ้ยอืมกูจะส่องสอดส่องมึง สอดส่องมึงมึงมึงอยู่ไหนอะ
เฮ้ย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 
เอายังไง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ย
อะไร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 
เอาเอาเครื่องเสร็จแล้วนะเครื่องเสร็จแล้วนะเอาไม่ไหวแล้วนะ
นี่ นี่ไหน
เขาเป็นผีผีร้องอ่ะ
นี่เนี่ยเอ้ยมันไปเครื่องเสร็จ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 
โอ้โอ้ไม่ไหวเลยนะไม่ไหวเลยนะ
แล้วมึงจะลากรอยตีนมาหากูทำเตียอะไรวะ ไอ้ควายไปดิควาย
<laughs>
<laughs>
กรีด ขออนุญาต
พบกันเลยปึ้งปึ้ง
เผยตัวต้น อุ้ยอุ้ยอุ้ยเริ่มแล้วแหละอุ้ยอุ้ยโลกแล้วนะโลกแล้วนะอุ้ยอุ้ยเครื่องเสียพร้อมกันนะเอาลวกแล้วนะ ไม่ไหวเลยนะไม่ไหวเลยนะ
เอาว่าเอาว่
killer คนนี้ไม่ไหวเลยนะ
กดเอาเกมแล้วเป็นผีเลย
า ทำไมกูไม่อ่านวะเฮียออกจากบันเทิง
โอ้ยไม่ไหวแล้วนะโอ้ยคือโอ้ยคือเกมนี้เกมนี้ง่ายมากเลยนะขออนุญาตเปิดเผยตัวตนก่อนนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ อ๋อ healer โอเค
ตาเอ ไอเห็นได้เหรอไอเห็นได้เหรอ นึกว่าไม่เห็นกันไอ้เหี้ย
เออฝั่งนั้นก็โคตรสนุกเลยฝั่งนั้นก็สนุกชิบหายเลย
กูเกิดจุดไหน
หันมามองช้าๆด้วยเย็บเบเย็นนี่
<laughs> ฝั่งนั้นก็สนุกชิบหายเลย
เอ้าอยู่ไหนวะว้าย ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
ฝั่ง ฝั่งนั้นเขามีซีนมาฝั่งนั้นเขามีซีน
ไม่นี่ไม่นี่ไม่ได้หรอกโดดเลยเออ ช่วยทีช่วยทีช่วยที เอ้ยเอาเอาดิ เอาดิโดนพับนะ นี่นะมึง จะโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วนะ ไว้น่ากลัวจังเลยนะกำลังไปเครื่องที่เสร็จนะ เครื่องบ้านใหญ่มีเครื่องนะบ้านใหญ่มีเครื่องนะไปได้นะ
ไม่เป็นไรจะจะซ่อมเครื่องที่ไฮไลท์
เอาเลยนะทำอะไรก็ทำนะ วิ่งออกเลยนะเออ
เฮ้ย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 ไปสำรวจอะไรแล้วเฮ้ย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 
บอกว่าทันนะอุ้ยทันนะทันนะทันนะ ทันนะ โอ้ยขัดตามากเลยนะก็อย่าเกาตามากเลยนะตอนนี้นะ หายตัวเลยนะ อืมขอบคุณที่บล็อกนะ
โอ้โหเหี้ยพร้อมใจกันนี่ใช่ไหม นี่เนี่ยอ้าว
ไปแล้วนะ
ไม่
อืมทางซิกแซกมากเลยนะทางซิกแซกมากเลยนะอุ้ยอุ้ยไม่ไหวเลยนะอุ้ยไม่ไหวเลยนะ
ไม่นะ โอ้ ย โอ้ย
โอ้
<laughs> อะไร
<laughs> ไอเฮียเกมพี่นี่ทำให้คนเป็นบ้าไอสัตว์
ไอ้ยมันมันไล่คนไอ้นี่อยู่อะ
ไอ้เคเย็นโดนเคเย็นเย็นโดน
ขยันเย็นโดน
เคเย็นเคเย็น
ขยันขยันขยัน
ก็เกลียดชื่อเฮียนี่วะ เขี่ยเย็นเย็น เขี่ยเชียวเย็นเย็นเอ้ย บ้าบอบาบอบ้าบ้าอ้าวไอ้ทางไหนเอ้ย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 
เฮ้ยผีตีรีบร้องเนี่ย
อะไรวะ มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
เอาเหี้ยโดนพัดมาโอ้ยพับไม้พับไม้โดนพับไม้แล้วนะโอ้ยไม่ไหวเลยนะไม่ไหวเลยนะ
อุ้ย ไม้หมดแมปแล้ว
ไม่ไหวเลยนะโอ้ยโดนพับไม้ตันหน้ารัวๆเลยนะไม่ได้แขวนสักแขวนเลยนะโอ้ย
เฮ้ยโทเทมไปไหนหมดวะ
รู้ทำไมไม่มีใครเปิดไฟเลยนะ
รู้
เฮียตอนเนี้ย คือนะ
ไอ้เหี้ยก็ตกใจหมดมาเย็ดแม่
เรียบร้อย
ไอ้แม่เหี้ยนี่ อย่าอย่าอย่าขอร้องได้โปรด อย่าเสร็จอย่าเสร็จอย่าเสร็จช่วยก่อนอย่าเพิ่งเสร็จ
เรามาจากอะไรกัน
ไอ้เชี่ยดิ กูก็ว่า
นี่คน
อยู่ๆมีเงาจะอยู่มีเงาโผล่ในแมป เฮ้ย
นี่ก็ช่วยส่องแม่งไปเลย
เฮ้ยเฝ้าเลยเออ
นี่นี่เนี่ย
เอาเข้าไปเลยดิเข้าไปเลยดิโอ
ฮัลโหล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 ้ฮัลโหล
ย โอ
มาเนี่ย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 
้ยเอาเครื่องในเครื่องติดนี่ว่าฉันกำลังฉีกไปทางอื่น
อย่าอย่า อันนี้เอาเอาเชี่ยละ ไม่นะทางมันกว้างเกินไป
ว้าทำไมไปกูอ่ะ
ทางมันกว้างเกินไป
ทำไมไปกูอ่ะ เออกูซิกแซกซิกแซกเอออย่าขวางทางกูอีสัตว์ออกไป
ไม่ อ้าวไอ้เชี่ยโอ้โหเคเดสันแม่ง
อ้อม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 ปันอ้อมปันอ้อมปันอ้อมโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยบล็อกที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 
เคเย็นๆเคเย็นๆเคเย็นๆ เคเย็นๆแกะ
เออให้ให้คนอัดคลิปให้คนอัดคลิปรอต่อไปมันเอากูตาย เฮ้ยหลบอะไรอีก
ที่กู ที่กูช่วยไปไม่มีความหมาย
อ่าไม่โดนไม่โดนไม่โดนเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เหี้ยที่กูช่วยไปไม่มีความหมาย
อ้าวเขาเสร็จแล้วนะเขาเสร็จแล้วนะเขาเสร็จแล้วนะอุ้ยบล็อกให้หน่อยนะบล็อกให้หน่อยนะขอบคุณมากเลยนะเอ้ามาตีอะไรวะ
ไม่นะ เออช่วยหน่อยนะครับช่วยหน่อยนะครับเออช่วยหน่อยนะครับเออมีไฟฉายปะครับเออไฟฉายมีปะครับไม่มีไอ้สันตีนไอ้
ฟื้นฟู
วิ่งไปไม่ทันน่ะ
อ๋อไม่หรอกคงไม่โดนหรอกมั้ง
โอ้ย
สวยงาม
นอนอ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันช่วยพี่ด้วย
เอาว่ะ
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนผม
<laughs> โดนโดนสม
บ้านใหญ่อยู่
เห็นแล้วผมเห็น
หน้า
บ้านใหญ่บ้านใหญ่โอ้โหไม้มาแมปไม้มาแมปไม้มาแมปไม้หมดแมปมาวิ่งฉีกออก
แล้วไม่ต้องพูด
แมปหมดไม้ไม้หมดแมปไม้หมดแมปแมปหมดไม้
เลยเออ
นี่นี่มามามาโม
เออ
แล้วพี่จะขึ้นไปทำไมเรามันส่องยาก
เออไปลงมาหาแล้ว
นี่ได้ได้ตามสั่ง
อม ไม่เปิดประตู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 
ไม่ เออ
อมสองให้หน่อยสองให้หน่อยสองให้หน่อย
ประตูบ้านเล็กจะเสร็จแล้วประตูบ้านเล็กเสร็จแล้วประตูบ้านเล็กเสร็จแล้ว
นี่นะมึงไปละไปละ เอ้เมย์เก่งเลยเฮียเจอน้องกูเฮ้ย
พี่อยู่พี่เปิดบ้านไหนนะบ้านเล็กเหรอ
อ่ะเอาไปแล้วเอาบาย
อ๋อ
ข้างมาใหญ่ข้างมาใหญ่โอมข้างมาใหญ่เลยไอ้ตรงที่พี่โดนล้มเมื่อกี้
รอด
เย่ นี่ กูจะพิมพ์จีจิ้ม โอ้มันลบ
ไม่เท่าไหร่เลย
เออ
เค เคจีจี
มันกดลบไม่ได้ทำไมอ่ะมันกดลบไม่ได้อ่ะ